วูรูคาชาโกร artifact ใหม่ patch 3.6 ที่จะทำให้ตัวละคร Dehya เนี่ยดูดีขึ้นจริงเหรอ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGSpace Channel สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิว artifact ใหม่อย่างเจ้าตัววูรูคาชาโกรซึ่งบอกได้เลยว่าเป็น artifact ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคาดหวังว่าจะทำให้ตัวละคร Dehya เนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งคลิปในวันนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆเนี่ยอย่างแน่นอน สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำ Code ส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น สำหรับเจ้าตัววูรูคาชาโกรเนี่ย เป็น artifact ใหม่ที่มีความสามารถที่บอกได้เลยว่าเหมาะกับตัวละคร Dehya อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการใส่ 2 ชิ้นที่เพิ่มพลังชีวิตถึง 20%หรือว่าการใส่ 4 ชิ้นที่บวกโบนัสความเสียหายให้กับ skill ธาตุและ skill ท่าไม้ตายเนี่ยทำ damage มากขึ้นอีก 10%และนอกจากนี้เมื่อตัวละครที่สวมใส่เนี่ยโดน damage หรือว่าถูกสร้างความเสียหายเนี่ยก็จะเพิ่มโบนัสความเสียหาย skill ธาตุและ skill ท่าไม้ตายเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 80% ของ buff ดังกล่าวก่อนหน้านี้ สามารถเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยถึง 5 stack ก็หมายความว่าเจ้า artifact ใหม่นี้ก็จะบวกทั้งค่าพลังชีวิต 20%และ buff โบนัสความเสียหาย skill ธาตุและ skill ท่าไม้ตายเนี่ยมากถึง 50% ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะทำให้ตัวละคร Dehya เนี่ยน่าจะทำ damage skill ธาตุและ skill ท่าไม้ตายเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยหลังจากที่ผมเนี่ยเอาเจ้าตัว artifact ใหม่วูรูคาชาเนี่ยใส่ให้กับตัวละคร Dehya และลองไปทดสอบอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าเจ้า artifact ใหม่นี้ค่อนข้างที่จะดีประมาณหนึ่งเลย ในเรื่องของการทำ damage เนี่ยถ้าเราเทียบกับเจ้าตัว Crimson Witch เนี่ยก็อาจจะทำ damage ได้มากกว่าประมาณหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจาก skill ธาตุ skill ท่าไม้ตาย หรือการทำปฏิกิริยาธาตุเนี่ยซึ่งเจ้า Crimson Witch เนี่ยก็เป็น artifact ที่เข้ามาในเกม Genshin Impact เนี่ยนานมากๆแล้ว ความสามารถของมันเนี่ยบวกโบนัสความเสียหายธาตุไฟ และก็บวกโบนัสการทำปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับธาตุไฟ ให้สามารถทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้ก็บอกตรงๆว่าเพื่อนๆที่มีเจ้าตัว Crimson Witch อยู่แล้ว ใส่ให้กับตัวละคร Dehya อยู่ ไม่จำเป็นจะต้องฟาร์มเจ้าตัววูรูคาชาเลย และที่สำคัญตัวละครที่สวมใส่เจ้าตัววูรูคาชาเนี่ยจำเป็นจะต้องโดน damage ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ให้กับตัวละคร Dehya และปรากฏว่าตัวละคร Dehya เนี่ยไม่โดน damage แม้แต่นิดเดียว ความสามารถของเจ้าตัววูรูคาชาเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นเลย ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Crimson Witch ที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรที่เป็นพิเศษ damage เนี่ยมันน้อยกว่าเจ้าตัว Crimson Witch ซะอีก ซึ่งตรงนี้ก็พอจะสรุปว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเจ้าตัว Crimson Witch อยู่แล้วใส่ให้กับตัวละคร Dehya เจ้าตัววูรูคาชาเนี่ยไม่ต้องฟาร์มใส่ให้เลย เพราะว่าทรัพยากรที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องไปฟาร์มหาเจ้าตัววูรูคาชาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากๆ ตรงนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่ เพราะเรซินที่เราเสียไปเนี่ยอาจจะเอาไปปั้นตัวละคร หรือว่าเอาไปปั้น artifact เซตอื่นก็ได้ ยกเว้นว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเจ้าตัว Crimson Witch ใส่ให้กับตัวละคร Dehya และเราเนี่ยกำลังฟาร์มหาเจ้าตัว New Steam ตรงนั้นค่อยคุ้มค่าหน่อยที่เราเนี่ยจะฟาร์มหาเจ้าตัววูรูคาชา แต่ว่าท่านเพื่อนเนี่ยคิดจะฟาร์มหาเจ้าตัว Crimson Witch อยู่แล้ว ก็ฟาร์มเผื่อให้กับตัวละคร Dehya ไปด้วยเลย และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปอะไรแบบนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MGSpace ด้วยสำหรับวันนี้ MGSpace ก็คงต้องกราบขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again. บ๊ายบาย